สวัสดีค่ะ น้องแบมบี้ เด็กหญิงยานินป่าและกระวงนายุทยา กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลกันตังศึกษา ตำแหน่ง Young and Fabulous ทับเที่ยงตรัง SS1 ตำบลทับเที่ยงมีของดีมากมาย เช่น หมูย่างเมืองตรัง ขนมเค้ก ติ่มซำและหิ้วจ่าก้อย ที่อร่อยและกลมกล่อมไม่เหมือนที่อื่น ตำบลทับเที่ยง มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย เช่น วัดกระพัง โบสถ์คริสตจักรตรัง หอนาฬิกาตรังค่ะสำหรับน้องแบมบี้นะคะ การเป็นเด็กดีง่ายมากค่ะ คือการเป็นลูกที่ดีของพ่อและแม่ เป็นเด็กนักเรียนที่ดีของคุณครู การเป็นตัวแทนเยาวชนที่ดีของตำบลทับเที่ยง ในการนำเสนอซอฟต์พาวเวอร์ให้รู้จักทั่วประเทศและทั่วโลกค่ะ เป้าหมายของน้องแบมบี้ในการประกวด Young and Fabulous Thailand นะคะ คือการนำเสนอซอฟต์พาวเวอร์ในตำบลทับเที่ยง หรือบ้านเกิดของน้องแบมบี้เองค่ะ น้องแบมบี้จะคว้ามงแรกให้กับตำบลทับเที่ยง และน้องแบมบี้เชื่อมั่นในตัวเองค่ะว่าน้องแบมบี้ทำได้แน่นอนค่ะ
大家好，我叫เจไดยิน，我是 Young and Fabulous ทับเที่ยงตัง SS1 我爸爸是中国人，我妈妈是泰国人。สวัสดีค่ะ นางสาวณัฐฐาธิดายิน ผู้ชนะเลิศ Young and Fabulous ทับเที่ยงตัง SS1 ค่ะ ลูกครึ่งไทยจีน เส้นทางของตัวหนูเองนะคะ เคยเป็นนางนพมาศของจังหวัดตรังในปี 2563 ค่ะ และได้เป็นผู้ชนะของ Young and Fabulous ทับเที่ยงตรังค่ะ ค่ะ และซอฟต์พาวเวอร์ของตำบลทับเที่ยงนะคะ ก็จะมีของดีมากมายมากเลยค่ะ อาทิเช่น รถตุ๊กตุ๊กหัวกบ หมูย่างเมืองตรัง และอิ่วจากโก้ย และอาหารคลีนจากร้าน Clean Food House และสถานที่ท่องเที่ยวก็จะมีหอนาฬิกา และศาลเจ้าถำกองเอีย และอนุสาวรีย์พระยารัษฎานุประดิษฐ์ และจุดมุ่งหมายของหนูในการประกวด Young and Fabulous Thailand นะคะ คือการได้เป็นลูกสาวของคุณพ่อไบอัน และเป็นผู้สานต่อต่อโครงการต่างๆ และซอฟต์พาวเวอร์ของดีในตำบลบ้านเกิดเราค่ะ สิ่งที่เยาวชนยุคนี้ต้องมีคือการเป็นผู้นำ ผู้ตามที่ดีและผู้ฟังที่ดียอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น และให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ แค่นี้จะทำให้สังคมเราน่าอยู่ และสงบสุขมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ